เรามันเฟี้ยวอ่ะชื่อไม่ขึ้นเลยอะ
เขาโดนจับกันรัวๆเลยแต่เราไม่โดน
เนาะ
อยากชื่อขึ้นว่ะอยากเช็คชื่อว่ะ
แต่ว่า แต่ว่ารอบหน้าเราให้ตำรวจเอาฮอออกปะ คือคือแบบแค่รถมันตามเราไม่ทันแล้วอะตอนเนี้ย
<laughs>
อย่ายิงคนครับ อย่ายิงคนครับ อย่ายิงคนเอ้ยเอ้ยอย่ายิงคนครับ อย่ายิงคน อุ้ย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 
โอ้ผม
คันเดียวพอเหรอครับ เรียกพวกไหม
<laughs> โอ้โหไอยู
ไม่ไม่ไม่ต้องดักดักไว้ก่อนไงเขาแบบหมิ่นหมิ่นนะเขาจะได้อยากโชว์เฮ้ยพี่ลากเหรอ
เอ้ย
หมิ่นหมิ่นไงเขาจะได้แบบอยากโชว์แล้วก็เรือคันเดียวจริงๆอะพี่เข้าใจปะ เข้าใจใช่
ใช่เหรอไม่ใช่เขากำลังมาเสริมนะยู
อืมไม่เสริมอย่าไป อืมไม่เสริมหรอก
เย
สื่อๆไม่มีอะไรนอกจากพิรุธ <laughs> เออ เออ ก็โชว์ไปลาก เออ โอ้เนี่ยเนี่ยมันจะไม่ไหวกับแบบเนี้ย ใครมันซ่อมโฮ
ต้นไม้อะไรวะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เบอร์อายุเองเหรอ
ครับ
เปล่าจะมาหาสภาเฉยๆครับจะมาขายปูน
อ๋อ มีกี่ถุงอะครับ
หกสิบครับ
หกสิบเหรอครับ ตำรวจครับหน้าสภามีคนจะมาขายปูนหกสิบถุงอะครับ
ครับ
ไม่ไปเหรอ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจไปนะคะ พี่รอแป๊บนึง
นั่น
รอตรงนั้นแหละ
เรียบอีกแล้ว
รีบอีกแล้ว รีบรีบใช้ไหมคะ พี่รีบใช้ไหม
ไม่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 
โอเคเดี๋ยว
ถ้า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 เสร็จแล้วก็ทักมาละกัน
ได้เลยอยู่โดนไล่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
มาช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยยังไงเทปปูนวิโอโต้ในตัวหกสิบถุง
อย่าไปกลัวหกสิบถุงครับ น้อยเดียวเอง
ไม่ใช่ โอ้โหน้อยเดียวเองกี่นาที
ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
ได้ได้ได้เสร็จแล้วทักมาละกันครับ
โอเคครับได้ครับได้
ครับ
พรุ่งนี้ค่อยทักไปแล้วกัน สามคันเองไม่ทั้งสอนอหรอก
หือ
สามคันเองเลยหวานหวาน กินข้าวรอเลย นี่ อืม ไป เหลือคันเดียว สองคัน ไป เหินแล้ว เหินแล้วอ่ะ ว้า เกือบไปแล้ว ลงข้างล่างคันนึง อุ้ยเรารอดเนี่ยบอกละ
วู้ แออ่อนมันก็คืออ่อนน่ะ
ก็จริง เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าบอกตำรวจว่าพี่ตำรวจอันเนี้ยขอกำลังเสริมจากสอนอข้างบ้านก็ได้นะครับ ถ้าทั้งสอถ้าทั้งสอนอมันไม่ไหวกับเราอ่ะ <laughs> ไม่ขี้โม้เลยอ่ะ
เวอร์
ไม่ไม่ถ้ากินยำแหนมอะครับมันจะตกแต่ว่ากินข้าวไม่ตก โคตรขี้โม้เลยอ่ะ
เนี่ยติดเอิดนะเว้ยอุตส่าห์เงียบๆละ
<laughs> เดี๋ยวจ้าเอตรงนี้อีกอะดูทรงอ่ะ
หลบกันข้างบน เขาหาว่าเขามาเช็คแลนด์อุ้ย
ถ้าเธอจะไป
เชี่ย
อะไรอ่ะ อุ๊ย มีเสียง มีเสียง ซ่อน ซ่อนได้ไหม ดับไฟรถด้วย พี่ดับไฟรถ ดีนะเมื่อกี้เราไม่เลี้ยวเข้าแลนอะ ไปเอาขนมมากินได้ปะ ไปเอาขนมมากินแป๊บ
คะแนนบวกไหมครับแบบเนี้ยคะแนนบวกหรือยัง ยูยูเข้าน้ำไปมึงนะมือแบบ
นึกถึงพูดอีกคนไม่อยู่พออีกคนมาอีกคนไม่อยู่สนุกดี คืออะไรอะครับ มาละอยู่มาละ ไปไหนแล้วอะ พี่อาเธอร์ไม่อยู่เหรอ พี่ตำรวจเขาไปไหนตอนไหนแล้วไม่ไปหรอครับ
อะ มันนึกว่าไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
โอ้ ที่แบบสนุกจัดเลยอ่ะ
ใช่หรอ เขามาสามคันเองนะเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวรอบหน้าบอกเขามาทั้งสอนอเลย
เวอร์ว่ะ ต้องเคลียร์หัวว่ะยูไปเคลียร์หัวก่อนได้ปะ
ได้
สวัสดีครับครับ เอาพี่อ้นเหรอครับ ว่าจะไปเคลียร์หัวครับพี่อ้น รอลองอะไรอ่ะพี่ของหายตังหาย อ๋อพี่อ้นอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะพี่ เดี๋ยวนี้ผมผมผมลองผมลอง test กับไอยูก็ได้นะผมอยู่ไอยูโอเคโอเคได้พี่เดี๋ยวผมบอก ได้ครับได้ครับได้ครับ ยูขอลองปล้นหน่อยดิ ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
คือมันมีคนโทรบอกว่าแบบเหมือนมีคนสลบไปแล้วของในตัวหายอะไรเงี้ย ไม่ได้นะกดตัวอะไรปล้นอ่ะ หยุดนี่คือการปล้น ปล้นอะไรอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
อืม ต้องตายหรือเปล่า
ไม่ นี่พี่มี เอ ดี อยู่ลองปะ
ได้ดิ
ใช่เหรอ
อืม
หนึ่งนะขออนุญาตนะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้มันเขียวต้องใช้อาวุธที่กำหนดเท่านั้น
พูด
ไม่ได้ครับ เด้งศพหน่อยเด้งศพหน่อย
พี่โดนถ่ายรูปละ คนเมื่อกี้ถ่ายรูปไปละ อืม อยู่อยู่ออกเวรมันปล้นได้
ขอบคุณครับมันไม่ได้อ่ะอยู่
อืม แล้วคนแล้วคนที่ของหาย หนูว่าจะต้องไปแจ้งหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เออลองลองต้องแจ้ง ticket ดูเดี๋ยวลองบอกเขาก่อน
ใช่เหรอครับ
ไม่ ไม่ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ ตรงนู้น
ทำไมครับคนนู้นทำไมครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีอะไรพี่ไม่เห็นนะ
ใช่หนูก็งง
พอช่วงไปแถวนี้
เห็นอะไรเหรอครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ป้าเห็นใครแทงกันน่ะ
ป้าป้าป้าไม่ได้เห็นลูก
นี่
อ๋อ
อะไรแท่งอะครับ
เฮ้ยโอเค
คืออะไรอะครับ
อ่ะคือครับผมบริสุทธิ์ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เราเราเรา เราลืมเหรอ
อย่าเรื่องให้ป้าสิลูก
อะไรเหรอครับ
แล้วเสียเท่าไหร่สรุปเสียเท่าไหร่
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ยังไง
ป้า
โดนโดนบิลลี่เหลี่ยมแล้วพี่เชื่อผมเถอะจริง
จริงเหรอ
เขาเหลี่ยมหรือเปล่าบิลลี่อ่ะ
ทำไมครับพี่หมานเขาพูดอะไรของเขา
ใครคนใครอะ
ฮะ ก็เมื่อกี้อะครับพี่หมานอยู่ๆก็มาพูด
อืมเก็บก่อนปะ
เก็บครับเก็บได้ ฉันอยากจะเสีย <laughs> ยูรู้ยูรู้แต่ยูจำไม่ได้ไง
เ
<laughs> รู้อินโลยูอินโลอ่ะเมื่อกี้
กิดอะไรขึ้นล่ะครับจำไม่ได้
<laughs> แกล้งไงแกล้ง
ทำไมตำรวจมาไวพี่ไปจบคนเดียวนะเว้ยแบบไม่เคยแบบโดนตำรวจไล่เลยมาไอยูนี่คือแบบเหมือนขวัญใจสนอ่ะ
อือหือ จริงเหรอ ไม่ช่วงช่วงนี้คนมันไอ้นี่หรือเปล่า คนน้อยอ่ะ ดูดิเขาโดนจับกันรัวๆเลยอ่ะ เรามันเฟี้ยวอ่ะชื่อไม่ขึ้นเลย
เออเขาโดนจับกันรัวๆเลยแต่เราไม่โดน
เนาะ
อยากชื่อขึ้นว่ะอยากเช็คชื่อว่ะ
เออ แต่เขาแบบ อืมอุตส่าห์ชนนู่นชนนี่แบบให้ตามไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่หรอกชนเองโลก
<laughs>
อ๋อไม่ครับ
หนูว่าถ้ารถคันนี้มันป่อนะพี่น่าจะโดนจับเพราะว่ารถพังอ่ะ
คือแบบก็อยาก <laughs>
เพราะพี่ชนไม่พักเลยแต่รถไม่พังหนูก็งง
เฮ้ย
หืม
มันแข็งแกร่งไงมันแข็งแกร่ง
รถแหละรถมันดีแหละจริงๆกระโดดข้ามตรงนั้นก็เข้ามาได้นะ
ไม่เอ้า ไม่แต่รถคันนี้มันเหินได้ได้ไม่ดีนะ
อ๋อคือแบบเน้นจุกเหรอ
เอาตัวเออมันเหินแบบ ใช่เน้นจูก็อะ ปลายก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ
อืมก็เล่นได้แค่ในเมืองสิครับอันเนี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับเล่นในเมือง
ถ้ามีนอกเมืองมานี่ก็ไม่ไหวอ่ะดิ
ถ้านอกมาก็ได้ได้เหมือนเดิมครับเป็นเล่นลายเขาไง
โอ้เออว่ะ โอ้ พี่ซื้อคันนี้มาโคตรคุ้มอ่ะ
โคตรคุ้มจริงๆคันนี้ลายเขาโคตรดีอ่ะ
ตอนมาแรกๆเป็นกล่องตอนนี้กล่องเหล็ก
กลาง
เดี๋ยวนี้มันมีรถสี่แบบไวๆปะ รถนั่งสี่อะรถครอบครัว
กุสตาฟเจ็ดเค
มาละมาอีกละดีเหมือนกัน อู้ทางสอนอเลยบะนี่
ก็ดูอะไปบอกเขาว่าแบบขอมาทั้งสอนอเลยได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ก็ โชว์ไงได้พี่โชว์ไง
ระวังเติร์ก
เชื่อตอนนี้มาจริงอะนี่ เขาเอารถแรงมาด้วยอะ
พี่มากับรถแหล่ง
<laughs>
เอาต่อได้ไหมอ่ะ
ดูจะแซงรถพี่แล้วเนี่ย คิดว่าเราเป็นเสือ วันนี้พังไม่เหลือตอนจบเป็นมาได้ไง ชนชนอยู่รถเขาชนอยู่ เหลือคันเดียวแล้วเนี่ย มาสามคันแต่ตามเราทันแค่คันเดียว อุ้ยดักด้วยอ่ะ ต้าเอ๋ ทันทันมาทัน
พี่มากับรถหลัง
<laughs> อุ้ยเลยเลยเลยคันหนึ่ง อุ้ยเลยอีกแล้วพี่อาเธอร์หลบเลยหลบมุม อย่าอย่าโค้งลงนะครับเขาอยู่ข้างล่าง เฟี้ยวเฟี้ยวตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ดับเครื่อง ดับเครื่อง ไม่เห็นไม่เห็นเนียนเนียน
เอบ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 
เอ็ม จี ใช้ไอ้กล่องเยอะมาก ไอ้กล่องคืออะไรอะครับ เชี่ยอย่างเฟี้ยวอะ
พี่มากับรถแหลก
อ๋อ ไอ้รถเนี่ยนะ
นี่ นี่ไม่ได้ซ่อมเลยนะเนี่ย
เวอร์เวอร์หนูไปซื้อบ้างดีกว่าวะ อ๋อ คันนี้เขาเรียกกล่อง โอสีไว้ตอนนี้มีแค่
ตำรวจน่าจะกำหมัดแล้วแหละรอบนั้นน่าจะห้าคัน
อืม อย่างเฟี้ยวอะ บอกว่าแฟนฉันไม่มี ว่ามีใคร
เอาไงคิดว่าเขาไปเช็คแลนด์ปะ
เป็นคน เช็คดิ
เช็ควันทู
กินข้าวก่อนละกัน
เช็คเช็คดาไมคาโฟนโวโว
นั้นยังไม่มีใคร
เฮ้ยแต่บ้านหลังนี้สวยเนาะ
เป็นคนไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครอยากมอง สถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร คนมีความรักแต่ไม่เคยได้ใช
ไปคุกไปคุก้ แต่ไอยูเออไอยูไม่มี ไอยูไม่มีรถเร็วนี่ใช่ปะ
ไม่มีครับยูไม่มีรถเร็ว เฮ้ยรอบหน้าเราให้ตำรวจเอาฮอออกไหม
ต้องมีสักคันนะครับ
พี่อาเธอร์
เอ้ยอยากเอาฮอจกปูนอ่ะได้ปะ
ไม่ได้ใช้รถหน่วยงานทำงานดำไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่ารอบหน้าเราให้ตำรวจเอาฮอออกปะ คือคือแบบแค่รถมันตามเราไม่ทันแล้วอะตอนเนี้ย
<laughs>
ปะปะท้าปะ เอาวะ
ตำรวจตาแดงก่ำแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ไปครับไปครับ
ไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร เป็นคนมีความรัก
ทำไมอยู่ดีติดเอิด
แต่ไม่เคยได้ใช
เราเป็นคนเอิดแบบนี้ห้รือเปล่า
หนูก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะ
หนูก็เป็นของหนูแบบนี้ใช่ไหม
อืม เอาเลยรอบหน้าเดี๋ยวบอกตำรวจเอาฮอออกเลย เพราะว่าตามเราไม่ทันแล้วเนี่ย แค่รถเนี่ย ไม่ไหวเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางซ้ายทางขวา
โอเค มาอีกปะ
มานี่ให้เอาฮอออกเลย
กี่คันเนาะรอบนี้อ๋อ มาแล้วหนึ่งสอง สาม อ๋อเหนื่อยวะ ผมเหนื่อย ชิบหาย
ดีนะไม่ไปอวดไว้อะเมื่อกี้ หนูเคยบอกไปแล้วว่าขอทางสอนออะ อะไรอะอะไรอะ
หลอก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 
อะไรอะอ๋อหลอกเหรออ๋อตั้งใจอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ
ใช่ใช่ น่าจะหลุดไปคันหนึ่งปะ
เอาเหอะเขาก็เรียกได้เหมือนกันนะคันนึงอะ
ใช่ใช่ใช่
ทางตรงเราไม่รอดนะเว้ยพี่อาเธอร์
จะเย่ อืม ไปละจู้ เหี้ยตามมาคันนึงวะ สองร้อยไอคิว ไปละจู้
เหนื่อยวะเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
ไงอะไร
ขนาดต่อให้เราตำรวจยังตามไม่ทันเลยอ่ะเหนื่อยจะหาวิธีให้ตำรวจจับเราได้แล้วเนี่ย <laughs>
ชอบอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ขับไปเอากล่องซ่อมก่อนได้ปะ
<laughs> ยูมียูมียูมี พี่อย่าให้กล่องซ่อมมันขัดขวางการทำงานของเรา
จริง
ขิงเกิน <laughs> หยอกหยอก
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษค่ะ
จะไม่ได้เจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ เราจะไม่ได้ซ่อมไม่ใช่เหรอ
เก็บแล้วพี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
เก็บของหรือยัง
ไม่ดิ
ครับ
อีไว้อีไว้อีไว้เลย
พี่ทำอะไรเนี่ย บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรครับเพิ่งมาเลย
ใช่ครับ เพิ่งมาเลยครับเนี่ย
เพิ่งมาเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เหรอเพิ่งมาเลยเหรอโอ้
ใช่
เพิ่งมาจริงหรือเปล่านะ
ใช่ครับเนี่ยกำลังจะเบิกฮอกลับอยู่อะครับ
อื ม อ๋อกำลังจะเบิกฮอโอ้โหนั่งฮอเลยเหรอครับ
นั่งคอเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
รวยขนาดไหนเนี่ย อ่ารถคันนี้ติดคดีอยู่นะครับ
ขออนุญาต ใช่เหรอครับ
เอา
ใช่ครับยังไม่ถึงห้านาทีครับ
งั้นงั้นตามเลยครับ งั้นตามเลยครับหนูไม่รู้อะดิไม่รู้ว่ารถใครจอดไว้ตรงเนี้ยหนู
รถคันนี้ติดคดีติดคดีอะไรนะติดติดคดีอะไรนะคุณ
ปูน
ติดคดีปูนครับคันนี้
โอเคครับ
ครับผม
ว่าละ
ไอ้เหี้ยชิบหายละ ทำไมอ่ะ ไปเช็คตามแล้ว
พี่ดันออกพี่ดันหนูออกพุ่มอะเมื่อกี้
ไม่ใช่เขาไม่ ไอ้เชี่ยไม่ได้ซ่อมอีก
เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะไปเอากล่องซ่อมเนาะ
อ้า อยู่เลยไม่ให้การกล่องซ่อม
เฮ้ย เฮ้ยงั้นหนู
ขัดขวางเวลาแบบเนี้ย
หนู หนู หนูคิดว่าเขาเขาจะไม่มาไง
จะให้กล่องซ่อมมาขัดขวางการทำงานของเรา เขาดักสุดบอกเลยเดี๋ยวนี้ตำรวจอ่ะ
เอ้ ยใช่เหรอไปสุดไม่เอาทรงอะดิ
พอดีเลยเดี๋ยวไปเอากล่องซ่อมด้วย
<laughs> อืมคงจะรอดเหรอเนาะ
พลาดอยู่แล้ว
โหหนูดูทรงแล้วโดนจับไม่มีของด้วย ซ่อม เนียนซ่อม ไป เข้ามาพี่อาเธอร์
โอ้ ไป ไป อยู่
ไม่เสร็จก่อนอ่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณปู
ครับ
่
อยู่ลงรถไม่ได้
ครับ ไอยูไป ขับไป ไอยูขับไป
อยู่ไปแล้วอยู่ไปแล้ว อยู่ไปแล้ว อยู่ไปแล้วอยู่ไปแล้ว วิไอเชี่ยทำไมรถมันอย่างนี้ล่ะ
ของเราครับ
เฮ้ย
ขอโทษครับโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ย ชนแบบนี้หนูซ่อมนะครับนี่ อ้าอยู่อยากตายอยู่อยากตาย เฮ้ยเฮ้ย
เจเมื่อกี้โดนใช่ไหม
ซ้ายหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงดีทุกคนอยู่จะต้องเข้าเมืองว่ะอยู่จะต้องเข้าเมืองอยู่จะต้องเข้าเมือง รถมันพังแล้วนี่ อ้า ชนทุกคน รถมันไม่มีเบรกนี่ อย่าเฮ้ยคุณตำรวจครับจะมาลุมเด็กแบบนี้มันไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คามาโชเอาอายุไปด้วย อย่ายิงคนครับอย่ายิงคนครับอย่ายิงคนเฮ้ยไม่อย่ายิงคนครับอย่ายิงคน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
รถอยู่เหลือกี่ล้อเนี่ย
ไปหมดแล้ว
เนี่ย
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. So I set it on my face and I'm down numb. Only time you come my mind when I'm all alone.
ฮัลโหลครับ
ครับ ผมจะเด็ดนะที่เป็นเอาซอสอ่ะ
ขออนุญาตค้นตัวเบื้องต้นนะครับ
ครับว่าไงครับ
เดี๋ยวเช็คกันรถให้ไปเลยไปเลยไปเลย
จะมาบอกว่าเดี๋ยวผมจะไป
ทำลายทำลาย
ไปเลย
อ่าเก็บอ่าถังเช่ากับใบ
หลักฐานไม่มีปูนทั้งคู่พี่
อะอะไรนะคะพี่เจเดช
จะไปไอ้ไอ้ผมจะไปเก็บไอ้ถังเช่ากับใบท็อปอ่ะผมเลยโทรมาแจ้ง
อ่าเขาเขามีเขาจกสองกองพี่ตอนเคสเขาอะทำลายหลัก
เอาได้ครับได้ได้
โอเค
ฐานทั้งคู่โดนทั้งคู่
ครับ
พอจะมีโอกาสไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาเก็บของไปแล้วไม่ได้ออกมา
ให้เรากลับ มาไม่ได้สอน ยังไงล่ะตัวตึงรถกล้อง